ไปค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้น้องรามจะมาทำอะไรครับ
ไอติม
วันนี้ทำไอติม เนื่องจากเรากลับมาจากอุดรใช่ไหมครับ แล้วเราก็ว่างๆกันช่วงนี้เนาะยังไม่ได้ทำอะไร
ทำไอติม
เลยจะทำไอติมกัน เออแล้วเราไปไหนมาที่เราได้ผลไม้มาเยอะๆเราไปไหนมา เราไปสวนใครมา
อุดร สวนลุงน่ะ
ไม่ใช่ สวนลุงอะไร
สวน
พี่โพอะใช่ปะ
สวนลุง
เราไปสวนบักโพมา แล้วเราก็ได้ผลไม้มากันเพียบเลย แม่มีทุเรียน มีมังคุดนี่ แล้วก็เงาะ
มะนาว
มีเออมะนาวอยู่ที่บ้าน แล้วก็มีอะไรอีกนะ เพียบเลยใช่ไหมแม่อยากทำไอติมทุเรียนแต่รามบอกว่าทุเรียนมันทำไม
เหม็น
เหม็น <laughs> ทุเรียนมันเหม็น รามเลยไม่ให้แม่ทำใช่ไหมครับ
ใช่
แม่ชอบกินทุเรียนมากเลยทำไมรามไม่ยอมกินทุเรียนน่ะ เสียดายรู้ป่ะ มันเป็นของที่อร่อยมากเลยนะ ลองชิมไหม
ไม่
เดี๋ยวแม่เอาให้กิน
เหม็นไม่ชอบ
แม่มีทุเรียน
ไม่ชอบเหม็น
โอเค โอเค ไม่แกล้งแล้ว ไม่แกล้งแล้ว มา งั้นเดี๋ยวเราจะทำไอติมอะไรบ้างนะ สรุปมีมะนาว แล้วมะนาว มะนาวไอติมมะนาวทำกับอะไรครับ
ทำกับส้ม
มะนาวเปล่าๆเลยเหรอ
ส้ม
เอามะนาวกับส้ม โอเค เดี๋ยวแม่ไปคั้นส้มกับมะนาวให้เนาะ แล้วเราก็เอาเขาเทใส่แม่พิมพ์ เดี๋ยวเราจะเอาพิมพ์มาให้ดูว่า เอ่อ เราจะเอาไอติมใส่อะไร ซึ่งเนี่ยกำลังล้างอยู่ เดี๋ยวแม่เอามาให้ดู เมื่อกี้รามบอกแม่ว่าอะไรครับ
มันเหมือนเลือด
อะไรเหมือนเลือดลูก
มังคุด
สีมังคุดเหมือนเลือดใช่ไหมครับ สีอะไรลูก
แดง
สีแดง อ่ะเดี๋ยวแม่ไปเอาส้มก่อนนะ น้องรามรอก่อนนะ
อิ้ว
ไหนชิมซิมะนาวเปรี้ยวไหม
เหลือทั้ง
บอกคุณผู้ชมเปรี้ยวไหม
อิ้วอิ้วอิ้ว
โอเคเลย อยากกินมะนาวไง เดี๋ยวแม่ไปเอาส้มก่อน มา ได้ส้มมาแล้ว What is your favorite fruit? Can you tell me?
แม่เดี๋ยวแบบเองได้
เอาไม่คุยกับแม่เลยอ่ะ ไหนบอกคุณผู้ชมซิผลไม้อะไรที่รามชอบมากที่สุด
มะนาวกับส้ม
เนอะ นะ วิธีหั่นส้มของแม่นะ
เราจะ หั่นด้วย
No wait wait wait
เราจะหั่นด้วย
นำอยากหั่นด้วยเหรอ เวลาอยู่กับเด็กๆนะคะ พ่อแม่ต้องระวังมากเลย เขามือไวมากแล้วเขาก็คว้ามีดแบบโอ้โห ไม่คิดเลยว่ามันคมแค่ไหน
แม่หั่นนี่ด้วย
เดี๋ยวก่อนเอาส้มให้เสร็จก่อน หั่นส้มให้เสร็จก่อน หั่นส้มเสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยหั่น เอ่อ อะไรนะมังคุด
มังคุด
อ่า
แม่หั่นอะไรด้วย
อันนั้นชื่ออะไรอ่ะ ชื่ออะไร
ที่มังคุด
ไม่ใช่ มีขนขนชื่ออะไร
ขนขนเหรอ
เงาะเปล่า
ใช่
มาเดี๋ยวแม่จะหั่นมังคุด มังคุดไม่ต้องหั่นหรอก จริงๆมังคุดแค่บีบเนาะ ใช่ไหม แล้วมังคุดเราจะปั่นกับอะไรอะครับ
มันกับมะนาว
อ๋อ มังคุดกับมะนาวน่าสนใจ โอเคงั้นเดี๋ยวแม่จะเหลือน้ำมะนาวไว้ จริงๆเราปั่นทุกอย่างรวมกันเลยดีไหม
ดี
ดี เราบอกดี โอเค งั้นเดี๋ยวเราเปลี่ยนแผนเนาะ เราปั่นทุกอย่างรวมกันเนาะ เราเอามังคุดเนี่ยมาปั่นรวมกับอะไรบ้าง มะนาวแล้วก็ส้มดีไหม เดี๋ยวน้องน้องกินส้มจริงจังมากเลยอะลูก สรุปว่าไอติมรอบนี้นี่คือจะมีแต่น้ำลายน้องรามใช่ไหมเนี่ย
ใช่
ใช่ ใช่อีก อ่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มปั่นกันเลยดีไหม เดี๋ยวแม่จะให้รามเป็นคนเทวัตถุดิบทุกอย่างเข้าไปในเครื่องปั่น
แม่เอาที่เอาที่บีบมะนาว
โอเค งั้นเดี๋ยวเราจะเอามังคุดกับส้มกับมะนาวปั่นด้วยกันก่อน รอบนึงนะ โอเคไหม
โอเค ปั่นเลย
เชฟราม เชฟรามไม่รอแม่เลยอะคะ น้องรามได้ทำการไม่รอแม่แล้วก็ใส่อะไรเข้าไปครับ
ส้ม
ใส่ส้มไปก่อนแล้วอ่ะ นอกจากส้มแล้วเราใส่อะไรอีกครับ
มะนาว
อ่ะให้รามใส่ก่อน มะนาวเอานิดเดียวพอเนาะ เนี่ยในถ้วยนี้แม่คั้นมะนาวไว้อ่ะ รามใส่นิดเดียว เทครับนิดนึง พอ พอ เดี๋ยวเปรี้ยว พอแล้ว พอแล้ว พอ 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 หมดแล้วค่ะ อ่ะ
หมด
ต่อไปมังคุดค่ะ เท คือแม่ก็ไม่ได้ว่าจะมีความรู้อะไรเกี่ยวกับการทำอันเนี้ยนะ ก็เอาตามแบบขำๆไปแล้วกันนะลูกนะ กินได้ก็ได้ กินไม่ได้ก็ทิ้งไป
กินไปก็ทิ้งไปเลย
กินได้ก็กิน กินไม่ได้ก็
ทิ้งไหน
ทิ้งไง อ่ะ สรุปว่าเราใส่อันนี้ลงไปแล้วใช่ไหมครับน้องราม ล็อกก่อนแม่ต้องล็อกก่อน
ใช่
อย่าลืมนะ ปั่นทุกอย่าง มันไม่มีน้ำผลไม้เลย ทำยังไง มันจะมีแต่เนื้อไม่ได้ มันต้องมีน้ำด้วย เราจะเอาน้ำอะไรมาใส่ดีอะ
น้ำมะนาว
น้ำมะนาวใส่ไปแล้วลูก แค่นี้ก็เปรี้ยวแล้วครับ เอาอะไรดีอะ น้ำเปล่าได้ไหม แม่ก็ไม่รู้ว่าต้องทำไงอะ
ได้ เอาน้ำเปล่า
เออเอ้ย แต่ถ้าเกิดเราทำสมูทตี้เราใส่นมเนาะใช่ไหม แต่นี่เป็นน้ำผลไม้ เดี๋ยวคราวหน้าเรามาทำสมูทตี้กัน เราจะได้ใส่เป็นนม คนนี้อยากปั่นไม่ไหวแล้วอะ อ่ะ อ่ะปิดฝาก่อนนะครับ ความปลอดภัยต้องมาก่อนนะคะ เวลาทำกับหนูหนูเนี่ย หนูหนูมือไวมาก ใช่ไหมลูก เด็กๆห้ามจับอะไร ห้ามจับอะไร บอกเพื่อนๆเด็กๆห้ามจับปลั๊กนะครับ
ปลั๊ก
แล้วอะไรอีก ถ้าจับปลั๊กก็จะทำไม
ช็อตไฟช็อต
ไหนช็อตยังไงไฟช็อต เอาแล้วนะ แม่จะทำให้แล้วนะ
สอง
หนึ่ง สอง
สองสาม
สาม โอเค you wanna test ชิมกันเลย บอกเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะชิมกันแล้วนะ
ชิมกันเลย
ตักชิมก่อนแม่ เดี๋ยวแม่ตักให้ชิมนะ กินได้ไหมเนี่ย อือหือมันเปรี้ยวมาก
เปรี้ยวอ่ะ
เราต้องทำยังไงให้มันหวานน่ะ เราต้องหาอะไรที่มีรสหวานมาใส่อะลูก คือตอนนี้มีแค่ส้ม มะนาว มังคุด ผลไม้รสหวานอะไรอีกครับน้องราม แตงโมไหม หรือแอปเปิล โอ้แอปเปิลก็เปรี้ยว แอปเปิลเหรอ เอาแอปเปิลมาใส่เหรอ ตายแล้วแม่ว่าเราคงกินไม่ได้แน่ราม งั้นเดี๋ยวเราหั่นแอปเปิลใส่กัน <laughs> มา แอปเปิลมาแล้วค่ะ รามแม่จะปั่นแอปเปิลใส่แล้วนะ รามมาใส่ให้แม่ไหม เดี๋ยวต้องหั่นเป็นชิ้นเล็กๆก่อนเนาะ
มัน
โอเค มา จะ work หรือไม่ work เอาอีกที พอ มา
แอปเปิ้ล
คราวนี้เรามาชิมกันอีกครั้งนึงนะคะทุกคนชม อ่ะ คราวนี้จะเปรี้ยวไหมเอาชิม
เอาลงไป
ไหวไหม
เปรี้ยว
รู้แล้ว แม่รู้แล้ว เราต้องใส่น้ำผึ้ง น้องราม น้ำผึ้งไหม น้ำผึ้งได้หวานหวาน เออ มา โอเค น้ำผึ้งค่ะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ของเพื่อนเราเอง เพื่อนๆกันนี่แหละ เพื่อนกับพ่อ พอดีกับใจ
ปะ
โอ้โห คราวนี้แหละ แม่ว่ามันจะต้องดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดแล้วเราจะได้เอาใส่พิมพ์ไอติมเรากันสักทีนะ
ไม่ชอบ
อีกที่ พ่อ มา
ปั่นเลย
คราวนี้แหละ คราวนี้มันต้อง work แล้วแหละราม ถ้ามันไม่ work นะ แม่ไม่รู้จะทำยังไงลูก เอาชิม โอเคขึ้นไหม
เปรี้ยว
เปรี้ยวกำลังอร่อยเลย มันจะมีเกล็ดแอปเปิลไง หรือเราไม่เอาเกล็ดแอปเปิลนะแม่เราเอาแต่ผลไม้ดีกว่า อ่ะโอเค ในเมื่อเราไม่ชอบเกล็ดแอปเปิลเดี๋ยวแม่แก้ปัญหาให้โดยการที่แม่จะเอาแต่เฉพาะน้ำดีไหมอ่ะโอเค แม่เทใส่ แม่พิมพ์ไอติมให้แล้วนะคะ เดี๋ยวจะเอาช้อนมาใส่ ใช่ไหมนี่คือแท่งช้อนไอติมใช่ไหมครับ พอเดี๋ยวพอเราไปแช่เย็นแล้วพอเย็นเราก็ดึงแบบพรึดออกมาแล้วเราก็ถือเป็นไอติมกินได้เลย
ใช่
น้องรามปิดฝาเองได้ไหมรามช่วยแม่ปิดหน่อยครับ ปิดลงไปเลย ปึ๊บ โอเค อ่ะเหลืออีกสองช่องที่ต้องใส่ไอติมมา
แม่
นี่น้ำมันจะหล่นมาเรื่อยๆเลยนะ เพราะว่าเป็นผลไม้ปั่นอ๋อโอเค ช่องสุดท้ายที่เราจะเทกันนั้น เราไม่มีไม้ไอติม แม่
มา
แม่ก็ต้อง adapt นิดนึงเนาะ เนื่องจากน้องรามเอาไม้ไอติมไปเล่น ไม่มีไม้ไอติม น้องรามแม่ใช้ช้อนนี่แทนนะ แม่ใช้นี่นะ หย่อนเข้าไป ฟึบ อ่า อันนี้จะเป็นไม้ไอติมของเรา เสร็จแล้วครับ รามครับแม่เอาแช่เย็นแล้วนะ ฟึบ เจอกันเย็นนี้ เดี๋ยวมาชิมกันว่าจะอร่อยไหม เกิดอะไรขึ้นครับ
เปียก
ใครทำครับ
น้องอ่ะ
น้องหนำทำน้ำหกใช่ไหมครับ แล้วรามทำอะไรครับ
อ่ากิน
อ๋อ ถ้ารู้จักทำรกก็ต้องเก็บเองใช่ไหมครับ
ใช่
บอกเพื่อนๆนะว่าใครทำน้ำหกต้องเก็บนะครับ ใช่ไหมครับ
ใช่
ช่วยพ่อแม่เก็บใช่ไหมครับเพราะพ่อแม่เหนื่อยใช่ไหมครับ
ใช่
ใช่ครับ เอาไม้ถูพื้นไปเก็บด้วยครับ
เยอะ
ไปละ ไปละ บ๊ายบายละ บ๊ายบายละ โอเค บ๊ายบาย อันนี้ผลไม้เสร็จไปแล้ว แต่แม่มีไอติมเซอร์ไพรส์ให้รามหนึ่งอัน เป็นไอติมน้ำเขียว เดี๋ยวแม่จะทำน้ำเขียวให้รามกิน น้ำเขียวนี่แหละ ชอบกินมาก แต่ว่า ไม่อยากกินบ่อยเพราะเดี๋ยวฟันผุ นานๆให้กินทีโอเค เดี๋ยวจะทำเป็นใส่ไอติมให้เขากิน คงจะแบบ
ไม่มีของมาส่ง ของมาส่ง
อะไรครับ
มีของมาส่ง
โอ้ ขอบคุณครับ เกือบจะเห็น โอเค มา เรามีแม่พิมพ์ไอติมอันนี้เหลืออยู่นะคะ ซึ่งเก่ามากตั้งแต่สมัยสายฟ้าเด็กๆ เดี๋ยวแม่จะทำให้ เอาหลอดคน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  ชื่อพอมันแข็งใช่ปะก็บีบบีบดูดดูดรามชอบมาก ใช่เย็นนะ เย็นนี้กินกันนะ ไปอยู่กับเพื่อนๆเลย เย็นนี้เจอกัน เดี๋ยวมาชิมไอติมที่รามปั่น เชื่อว่าคงกินไม่ได้หรอก ลองดู มา โอเค ไอติมเราสำเร็จแล้ว ไอติมเรา ไอติมเราพร้อมแล้วใช่ไหมคะ ไหนบอกคุณผู้ชมซิว่าไอติมเสร็จแล้วครับ
ไอติมเสร็จแล้วครับ
ไอติมเสร็จแล้วค่ะ อันนี้ไม่ให้ อันนี้อะไร
ไอติมน้ำเขียว
มีเด็กแอบไปเห็นไอติมน้ำเขียวที่แม่แอบทำไว้ให้ในตู้เย็น อ่ะงั้นรามบอกทุกคนก่อนว่าอันนี้มีไอติมที่รามทำไว้ ทำจากอะไรบ้างครับ จำได้ไหมเราใส่ผลไม้อะไรบ้าง คือ คือรามไม่ยอมกินอันนี้เพราะรู้ว่าไม่อร่อย มา เดี๋ยวแม่จะให้รามชิมอันนี้นะ อันที่รามทำกับแม่ อันนี้วางไว้ก่อน อ้าว เอาสีอะไร
เอาเอาสีเขียว
สีเขียวอ่ะ ดึงสีเขียวก่อนนะ ยองแงงยองแงง เฮ้ย ไอติม อันนี้ดีเนอะ มีที่ดูดให้ด้วยเวลาน้ำหยดลงไป อ่ะ เดี๋ยวรามลองชิมสิครับ บอกคุณผู้ชมสิครับ รสชาติเป็นยังไงครับ ขอแม่กินมั้ง ขอแม่กินมั้ง
เขียว
มันก็คือไอติมมะนาวนี่แหละ เนอะ ใช่ไหม
ตรงนี้เอาไว้
เอาไว้ดูดเวลาที่น้ำมันหยดลงไปข้างล่างแล้วไว้ดูด
โยนน้ำ
เออ อย่างนั้นแหละครับ ถูกต้องครับ สรุปว่าอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ทำให้ลูกกินเวลาอยู่บ้านว่างๆ เดี๋ยว อี พี หน้าเรามาลองทำอะไรกันอีกดีอะน้องราม ทำสมูทตี้ไหม ทำสมูทตี้ผลไม้เนาะ เดี๋ยวมีโยเกิร์ตกับนมใส่ อันนี้สรุปคือรามไม่กินแล้วแม่ก็ต้องกินเองอะเนาะ สรุปว่าผ่านไหมผ่านไหม ผ่าน ไอ้นี่กินต่อได้ สรุปว่าวันนี้เรามีไอติมที่ทำจากอะไรนะ ส้ม มังคุดนิดนึง แล้วก็แอปเปิ้ลใช่ไหมครับ แล้วก็อะไรอีกอย่างนะ อ๋อ ใส่น้ำมะนาว ก็ว่างๆก็พ่อแม่ทั้งหลายหากิจกรรมทำกับลูกนะคะ จะได้ไม่เบื่อในช่วงนี้ เพราะต้องอยู่บ้านกันยาวๆ โอเค งั้นวันนี้เราลาไปก่อนนะครับ ฝากติดตาม VogVlog ด้วยนะครับ เดี๋ยวพูดสิ
ฝากติดตามวอกล็อกด้วยนะคะฝากกดไลค์ด้วยนะคะ
กดสับตะไคร้ด้วยนะครับ
กดสับกระไข่ด้วยนะครับ
บ๊ายบาย คือเด็กไม่สนใจเด็กจะกินอย่างเดียวเลย บ๊ายบาย คือน้องรามจะกินสลับไปสลับมาอย่างนี้ไม่ได้นะครับ โอ้ย ไอติมน้ำเขียวก็อร่อย ไหนไอติมมันนี่ โอ้ โอ้โห สลับไปสลับ คืออะไร วางสลับไปก็วางสลับมา โอ้โห อร่อยมากเลยอะครับ น้อง น้องสลับไปสลับมาอย่างนี้จริงๆ อร่อยไหมครับ งำ โอ้เย็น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 
ฝากติดตาม VogVlog ด้วยนะฮะ ก็ถ้าเกิดว่าชอบใจคอนเทนต์ของเราอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้เราด้วยนะฮะ